สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ Photosynthetic Microorganism กันนะคะ เราสามารถนำไปใช้รดน้ำได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ ได้หมดเลยค่ะ หรือแม้แต่แคคตัสที่เรารัก วิธีทำก็แสนง่าย 10 นาทีก็เสร็จค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกัน ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ก่อนนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อนๆคงสงสัยว่าแล้วเขาคืออะไร เขาก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้นะคะ แต่สามารถพบได้ทั่วไปในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำในดินหรือแม้แต่ในอากาศค่ะ ประโยชน์หลากหลาย เช่น เขาจะช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ซึ่งเจ้าไนโตรเจนนี้เป็นธาตุอาหารหลักของพืชเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ในดินนะคะ ซึ่งเกิดจากกระบวนการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เป็นพิษต่อรากพืชค่ะ แล้วยังช่วยปรับระบบรากพืชให้เจริญเติบโตสามารถหาอาหารได้ดีอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญคือ เขาจะช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคพืชต่างๆค่ะ และยังเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุที่มีประโยชน์ เช่น amino acids nucleic acids polysaccharides และอื่นๆอีกหลายอย่างนะคะ วัตถุดิบแสนง่ายค่ะ หยิบจากในครัวเลย มีไข่1ฟอง ผงชูรส น้ำปลา และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำค่ะ เอาละค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตอกไข่1ฟอง ไข่ยิ่งเก่ายิ่งดีนะคะ หรือจวนเน่าก็ยิ่งดีเลยค่ะ เป็นไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ แต่ไข่เป็ดกลิ่นจะแรงกว่าค่ะ จากนั้นเราก็ตักเจ้าผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสนี้เวลาที่เขาละลายน้ำเขาจะแตกตัวเป็นโซเดียมก็คือเกลือ แล้วก็กลูตาเมตนะคะ ซึ่งกลูตาเมตก็จะเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ก็เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ค่ะ น้ำปลา1ช้อนไม่ต้องช้อนเต็มก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ เหมือนทำไข่เจียวเลยไหมคะ แล้วก็ตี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 ไปค่ะ จนกว่าเขาจะเข้ากันได้ดี ผงชูรสละลายนะคะ เจ้าเปลือกไข่หรือ Egg shell เนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวพอเขาละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะขยำเจ้าเปลือกไข่เนี่ยใส่ลงไปด้วย เพราะว่าเขาจะมีโปรตีนที่เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ตีให้เขาเข้ากันให้ดี แต่ไม่ต้องถึงกับขึ้นฟองฟอดฟูเหมือนกับไข่เจียวนะคะ อันนี้เราก็จะบี้ลงไปให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะบางคนจะบอกว่าไม่อยากให้มันมีตะกอนอะไรอยู่ในขวดก็ไม่ต้องใส่ค่ะ จริงๆเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆย่อยสลายไปนะคะ ในกระบวนการ ที่เขาเกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปกรอกในขวดน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ สำหรับน้ำ ทำใหม่ๆก็แนะนำว่าลองใช้น้ำจากหลายๆแหล่งนะคะ จากบ่อเลี้ยงปลาบ้าง สระบัวบ้าง น้ำประปาบ้างนะคะ น้ำที่กักขังเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ ก็ลองดูนะคะ หลายๆแหล่ง ที่บ้านลองใช้แล้วปรากฏว่าน้ำประปาที่อยู่ในแท้งน้ำเนี่ยค่ะ เกิดจุลินทรีย์ได้เร็วสุดเลยนะคะ สำหรับขวดนั้นจะเอา ฉลากออกหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ แต่แนะนำว่าถ้าเอาออกก็จะทำให้แสงเนี่ยส่องกระทบได้โดยทั่วถึงค่ะ เราจะตักส่วนผสมประมาณ 3/4 ช้อนนะคะ ไม่ต้องเต็มช้อนดีนะคะ เพราะว่าถ้าจุลินทรีย์กินอาหารไม่หมดก็อาจจะเน่าได้นะคะ ก็จะใส่ลงไปทุกขวดเลยค่ะ สำหรับขวดที่ใช้วันนี้เป็นขวด โค้กลิตรนะคะ ขนาด 1.5 ลิตรค่ะ มีคนถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใส่น้ำแค่ไหน อันนี้เท่าที่ทดลองดูนะคะ เราก็จะใส่น้ำ ให้เหลือวัดจากปากขวดลงมานะคะ ก็ประมาณ 4 นิ้วค่ะ ค่ะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็ พลิกไปพลิกมาไม่ต้องเขย่าแรงนะคะ แค่พลิกไปพลิกมาให้ ส่วนผสมเข้ากันดีกับน้ำ น้ำก็จะเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนพลิกไปพลิกมาแล้วน้ำก็ยังใสอยู่ก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราพลิกครบทุกขวดแล้ว จะสังเกตว่าเขาจะมีฟอง ซึ่งเกิดจากไข่นี่แหละค่ะ เราก็จะเอาฟองออกวิธีการก็ง่ายมาก แค่บีบข้างขวดเบาๆนะคะ จนฟองเขาขึ้นมาที่ปากขวดก็ใช้นิ้วปาดออกไปเลยค่ะ นะคะปาดแป๊บออกไปเลย ค่ะก็จะเหลือน้ำ เฉยๆไม่มีฟองแล้วนะคะก็ทำทุกขวดเลยค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ ในสูตรนี้จะทำได้ประมาณ 8-9 ขวดนะคะ 9 ขวดกำลังดีค่ะเผอิญวันนี้ขวดไม่พอก็เลยทำ8 ขวด ก็เหลือทิ้งนิดหน่อยนะคะ ขั้นตอนตอนนี้ไม่ยากค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะนำเข้าไปวางให้โดนแสงค่ะ บางคนบอกว่าทิ้งไว้ตั้งเดือนนึงแล้วไม่เห็นแดงเลย ถามว่าทิ้งไว้ที่ไหนบอกนู่นเลยกลางแดดบอกโอ้แดดบ้านเรามันร้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากลางแดดจริงๆเนี่ยจุลินทรีย์ตายหมดค่ะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือควรไปวางอาจจะวางไว้ในโรงเรือนแคคตัสของเราก็ได้นะคะเพราะเราพรางแสงอยู่แล้ว หรือไปวางในบริเวณที่ชายต้นไม้ใหญ่หรือในดงกล้วยก็ได้ค่ะให้มีเงาบังบ้างนะคะ อันนี้จะวางใต้ต้นลั่นทม หันไปทางตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงเช้าก็จะได้รับแดดจากทางตะวันออก ครึ่งวันเลยนะคะเป็นแดดที่ ไม่แรงจัดนัก ส่วนตอนบ่าย ก็จะได้ร่มเงาของต้นลั่นทมเนี่ยค่ะช่วยกรองแสงไว้บ้าง อย่างไรก็ดีเขาก็โดน แสงทั้งวันนะคะ เราใช้แสงนะคะไม่ใช่ได้ใช้แดดจัดจนน้ำเดือดนะคะ ค่ะก็จะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 วันค่ะเขาก็จะแดงสวยงาม ให้เห็นนะคะ อย่าลืมว่าถ้าขยันก็ไปพลิกเขาวันละครั้งก็ได้ถ้าไม่ขยันก็ 3-4 วันก็ไปพลิกสักทีหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วจะมาอัปเดตต่อนะคะว่าผลที่ได้เป็นอย่างไรและมีวิธีใช้อย่างไรค่ะ ติดตามในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หากมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ หรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขียนในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ